สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครหลังทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาโรงเรียนสระหลวงวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร มีข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จซึ่งต่างสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงชาติโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีต่างปลื้มปิติที่ได้ชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรในครั้งนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกหลังจากทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรบริการด้านสาธารณสุขดูแลพยาบาลเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำน้ำดื่มและให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงประชาชนและผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างทั่วถึงด้วย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโร วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพสมเด็จพระนาพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรณอาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหารเขตพระโขนง สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสามเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุลบรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาและอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่วัดไทรงามจังหวัดจันทบุรี สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรปฏิบัติกรรมฐานตลอดระยะเวลาที่บรรพชาและอุปสมบท ติดตามพระอาจารย์กงมาเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆและเคยเดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเรียนธรรมะจดจำคำสอนซึ่งต่อมาได้เผยแผ่คำสอนนี้แก่สาธารณชนในหนังสือมุตโตไทยบันทึกคำสอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรเป็นพระนักพัฒนาสร้างผลงานไว้มากมายเช่นสร้างวัดในประเทศไทยและแคนาดาสร้างวิทยาลัยสงฆ์นอกจากนี้ยังสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงพยาบาลและสถาบันการศึกษาต่างๆมากมายมีผลงานการประพันธ์สำคัญสำคัญเช่น ประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตชีวิตต้องสู้พระพุทธรูปหยกเขียวหลักสูตรครูสมาธิหลักสูตรญาณสาสมาธิและใต้สามัญสำนึกเป็นต้น สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุร้อยปีพรรษา แปดสิบ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์รวมใจเทิดไท้องค์ราชันโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งจังหวัดนครพนม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์รวมใจเทิดไท้องค์ราชันและการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมอำเภอปากปาปลาปากจังหวัดนครพนมประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผลงานของข้าราชการครูนิทรรศการและการแสดงผลงานของนักเรียนด้านทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพทักษะชีวิตเทคโนโลยีด้านสื่อสารสองภาษาและนิทรรศการห้องเรียนสีเขียวจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นอกจากนี้ยังจัดตลาดนัดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ทั้ง สิบห้า โรงเรียน ผลิตภัณฑ์โอท็อปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นิทรรศการของเรือนจำกลางนครพนมและแปลงเกษตรสาธิตโคกหนองนาโมเดล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในการจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาให้แก่เยาวชนในชุมชนที่ห่างไกลเป็นอย่างยิ่ง และทรงเชื่อว่าการศึกษาในระดับนี้จะช่วยให้เยาวชนเป็นผู้คิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น รู้จักทำงานเป็นกลุ่ม สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นสุข และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตได้อย่างแท้จริง ซึ่งโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์จึงได้ร่วมกันจัดนิทรรศการครั้งนี้ขึ้น เพื่อแสดงผลงานและความสามารถของนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องตามพระราชประสงค์ เพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนอย่างแท้จริง โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดกิจกรรมการนำเสนอผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นมีพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นภาคแรกของประเทศเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระปณิธานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพแสดงความสำเร็จของการดำเนินงานตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอชุมชนและชมรมประเภทต่างๆตลอดจนเป็นเวทีเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจังหวัดนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ระดับต้นแบบและดีเด่นครบทั้ง ยี่สิบ จังหวัดอำเภอและชมรมประเภทต่างๆนำเสนอผลงานจำนวน สามร้อยแปด แห่ง โดยจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทั้งด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดได้แก่จังหวัดขอนแก่น ยโสธร หนองบัวลำพู ส่วนชมรมในชุมชนภูมิภาคได้แก่ชุมชนบ้านกุดเต่าและชุมชนบ้านหนองแกจังหวัดหนองบัวลำพูชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำพู ชมรมในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาได้แก่วิทยาลัยเทคนิคยโสธรจังหวัดยโสธร และชมรมในสถานประกอบการได้แก่บริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดนครราชสีมาและบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังจัดสถานที่ลงนามถวายพระพร ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกรุณาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ข้าราชการสวมใส่เครื่องแบบปกติขาว สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี สวมใส่ชุดขอเฝ้า ชุดไทย หรือชุดสุภาพ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ